ค่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาการงานอาชีพนะคะกับคุณครูอมรรัตน์สมสะอาดหรือครูแอนค่ะวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะในส่วนของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาดูเทคนิคการซ่อมแซมเสื้อผ้ากันนะคะวันนี้ครูแอนจะนำวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้ามาสอนนักเรียน3วิธีด้วยกันนะคะวิธีที่1ก็คือการเนานะคะวิธีที่2ก็คือการด้นตะลุยนะคะแล้ววิธีที่3ก็คือการด้นถอยหลังนะคะ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำนะคะหนึ่งก็คือนักเรียนจะต้องมีเศษผ้านะคะขนาดพอเหมาะนะคะจะเป็นผ้าสีอะไรก็ได้นะคะตามที่นักเรียนมี นะคะ อันที่2ก็คือด้ายนะคะ ด้าย นะคะ ก็ ปกติเวลาเราซ่อมแซมเสื้อผ้าเราก็จะใช้ด้ายสีเดียวกับผ้านะคะเพื่อให้เกิดความกลมกลืนและก็ความสวยงามนะคะอันที่3ก็คือเข็มนะคะ นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะนี่สำคัญมาก เข็มก็จะเป็นเข็มสอยนะคะ เข็มสอยนะคะเอาไว้ใช้เย็บนะคะโดยทั่วไปเราก็จะใช้ประมาณที่เบอร์ 9เบอร์ 10อะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่ามันจะเป็นขนาดที่พอเหมาะนะคะอันสุดท้ายก็คือกรรไกร ใช้ไม่ต้องใหญ่มากขนาดพอเหมาะนะคะกระทัดรัดแล้วก็ต้องมีความคมนะคะ สำหรับเมื่อกี้ครูเกริ่นไว้นะคะว่าถ้าเป็นผ้าสีใดเราก็ใช้ด้ายสีนั้นนะคะเพื่อให้เกิดความกลมกลืนเวลาซ่อมแซมเราก็จะได้ดูไม่เห็นรอยนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะสาธิต โดยขออนุญาตนะคะใช้ผ้าสีดำแล้วก็ใช้ด้ายสีขาวนะคะเพื่อให้นักเรียนได้เห็นร่องรอยหรือว่าฝีเข็มหรือว่าในการเย็บที่ชัดเจนขึ้นนั่นเองนะคะส่วนจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะคะวันนี้คุณครูแอนนะคะจะมาสาธิตวิธีการเนาผ้าให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะการเนานะคะเป็นการ ทำให้ผ้าติดกันนะคะเพื่อ ใช้สำหรับซ่อมแซมเสื้อผ้าขั้นตอนต่อไปนะคะจริงๆเป็นการเย็บติดแบบชั่วคราวนะคะก็คือการเนานี้มันจะทำให้ตะเข็บผ้าไม่แน่นมากนะคะวิธีการนะคะเราก็ใช้เข็มด้ายเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ขมวดปมไว้นะคะเพื่อให้ยึดตอนเริ่มต้นนะคะอันดับแรกเราก็จะแทงเข้าไปในเนื้อผ้าที่เราต้องการเย็บนะคะ เราจะใช้วิธีการแทงขึ้นและแทงลงเดินหน้าไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ก็จะเดินเป็นเส้นตรงนะคะ ลักษณะความถี่ของฝีเข็มก็จะให้มันมี ระยะที่เท่าๆกันนะคะเพื่อให้เกิดความ สวยงามนะคะแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยนะคะเพราะปกติเวลาเราเย็บติดเราก็ต้องการให้ผ้าไม่ขยับใช่ไหมคะแล้วก็อยู่ในลักษณะของเส้นตรงนะคะ ปัจจุบันการเนานี้นะคะ บางคนก็อาจจะนำไปใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้าได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่มีความแข็งแรงมากนะคะ ซึ่งจริงๆการเนานี้ก็เป็นพื้นฐานของการเย็บผ้าทุกชนิดนะคะ เมื่อสิ้นสุดการ เนาแล้วนะคะ เราก็จะจบนะคะ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยการเนาเราจะใช้ชั่วคราวใช่ไหมคะ เราก็จะไม่ใช้วิธีการจบนะคะ ปกติเราก็จะจบได้นะคะ แต่ว่าเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ไม่เป็นไร นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเส้นประนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเส้นประเหมือนกันสองด้านนะคะ อันนี้คุณครูเอามาทบทวนให้นะคะ ปัจจุบันนี้บางคนไม่ใช้การเนาด้วยเข็มกับด้ายแล้วนะคะ อาจจะใช้เป็นเข็มหมุดแทนนะคะ เพื่อยึดไว้ชั่วคราว แล้วก็เราจะซ่อมแซมด้วยการด้นหรือว่าการสอยตามลำดับต่อไปนะคะ ค่ะสวัสดีนักเรียนที่รักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อจากการเนานะคะ ก็จะเป็นการด้นนะคะ การด้นวันนี้คุณครูแอนจะสอน2วิธีนะคะ วิธีที่1ก็คือการด้นตะลุยนะคะ ด้นตะลุยนะเนื่องจากนักเรียนผ่านหลักสูตรการเนามาแล้วเราเรียนมาแล้วนะคะ การด้นตะลุยคือลักษณะเดียวกันกับการเนาเลยนะคะ วิธีเริ่มต้นเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าการด้นตะลุยก็คือเป็นการเนาที่ จะทำให้มันมีความถี่ขึ้นนั่นเองนะคะ หรือที่เราเรียกว่า เนาให้มันเล็กลงนะคะ ก็คือเราจะทำ ถี่ๆนะคะ เล็กๆ แต่อันนี้คุณครูก็ยังทำใหญ่อยู่นะคะ เพื่อให้นักเรียนเห็นรอยเย็บที่ชัดเจนนะคะ จริงๆจะต้องเย็บถี่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าการด้นตะลุยนี้ก็คือจะต่างจากการเนาตรงที่ว่ามันจะมีความถี่ เละมากกว่าการเนา แต่วิธีการเย็บคือเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ คือเดินไปข้างหน้าตะลุยไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ จนกว่า จะสิ้นสุดระยะที่เราต้องการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ สำหรับการด้นตะลุยนี้นะคะ ก็จะมีความ เหนียวแน่นแน่นหนาแล้วก็ทนทานนะคะทำให้เสื้อผ้าที่เราซ่อมแซมนั้น เกิดความแน่นมากขึ้นนะคะ มากกว่าการเนานะคะ ก็คือเหมือนกับจะมีความละเอียดขึ้นนั่นเองนะคะ ความละเอียดนี้นี่เองนะคะ ก็จะทำให้การซ่อมแซมเสื้อผ้า นะคะ มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ประสิทธิผลมากขึ้นนะคะ คือทำให้ เกิดความทนทานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยึดติดเสื้อผ้าที่เราซ่อมได้ดีขึ้นนะคะ คราวนี้การด้นตะลุยนะคะคราวนี้ครูจะสอนวิธีการจบด้ายนะคะ เมื่อเราซ่อมแซมเสร็จนะคะ เห็นไหมคะ ปกติการเนาเราก็จะทำกว้างนะคะห่างๆ พอเป็นด้นตะลุยก็จะถี่ขึ้นแต่เป็นลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ก็คือแค่เล็กลงนะคะ เมื่อสิ้นสุดแล้วนะคะ เราจะจบได้นะคะ วิธีการจบด้าย หลายคนอาจจะใช้การขมวดนะคะ ถ้าเป็นการเนาเราจะทิ้งปลายด้ายไปเลยแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นการด้นหรือว่าการเย็บต่างๆนะคะ เราจะจบโดยการอย่างนี้นะคะ เราจะแทงซ้ำเข้าไปบริเวณด้านหลังนะคะ แล้วก็ใช้ด้ายพันปลายเข็มประมาณ 2-3 รอบนะคะ จากนั้นเราก็รูดให้มัน รัดบริเวณนี้นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ การเก็บปลายด้ายนะคะ ก็สิ้นสุดนะคะ ก็จะทำให้งานที่เราเย็บมันไม่หลุดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือการด้นตะลุยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ค่ะ ต่อไปนี้เราก็จะมาต่อด้วยการด้นถอยหลังนะคะ ตามที่ คุณครูได้แจ้งไว้นะคะ ด้นถอยหลังนี้ก็จะต่อจากด้นตะลุยนะคะ ปกติเวลาเราจะด้นหรือว่าจะสอยเนี่ยนะคะ เราจะใช้การเนาผ้าไว้ก่อนนะคะ เพื่อยึดติด ให้ผ้าไม่ขยับนะคะ แต่ว่าวันนี้ครูก็จะด้นให้นักเรียนดูเลยนะคะ วิธีการเริ่มต้นก็ทำลักษณะคล้ายๆการเนานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำแบบ กว้างๆนะคะ ให้นักเรียนเห็นเส้นได้ชัดเจนก่อนนะคะ ก็จะเป็นการเย็บขึ้นเย็บลงเหมือนเดิมนะคะ แต่ปกติถ้าเป็นการเนานี่พอเราแทงขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆ แต่ด้นถอยหลังนี่ก็คือ พอขึ้นมาแล้วเราก็จะกลับมาแทงลงไปบริเวณใกล้ๆรูเดิมนะคะ แล้วก็ แทงขึ้นมา ขึ้นมาคือเดินหน้า แล้วแทงลงก็คือเหมือนถอยหลังมานะคะ ลงไปบริเวณที่ใกล้กับรูเดิมที่สุดนะคะ แต่ว่านักเรียนทำให้เป็นเส้นตรงนะคะ อันนี้คุณครูอาจจะทำแบบ เพื่อให้นักเรียนดูเร็วๆนะคะ อาจจะไม่ตรงที่สุดนะคะ นั่นนะคะ เขาเรียกว่าการด้นถอยหลังนะคะ ก็คือเป็นลักษณะเดินหน้าขึ้นมาแล้วก็ถอยหลังลงมา ซ้ำใกล้ๆ ไปรอยเดิมนะคะ แล้วก็จะทำลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะคะ การด้นถอยหลังนี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์ สำหรับการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ เป็นลักษณะการ ด้นที่ใช้เยอะที่สุดนะคะ ในลักษณะของการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ โดยเฉพาะการเย็บผ้า ด้านหน้าก็จะเป็นคล้ายๆเส้นประนะคะ แต่ว่าก็จะถี่ๆมีตรงใกล้เคียงกันนะคะ ส่วนด้านหลัง ก็จะพันกันแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันมีเดินหน้าถอยหลังนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ลงมาซ้ำ นี่คือถอยหลังนะคะ แล้วก็การแทงขึ้นก็คือจะ เดินไปข้างหน้าลักษณะ เส้นตรง เหมือนคล้ายๆการเนาเลยอะค่ะแต่ว่าต่างกันตรงที่ จะถอยหลังลงมาซ้ำดูนะคะก่อนที่จะเดินหน้าขึ้นไป นะคะ เดินหน้าขึ้นไปแล้วก็ถอยหลังลงมา ซ้ำบริเวณใกล้ๆนะคะ ลักษณะนี้ก็จะทำให้ รอยเย็บที่เราซ่อมแซมนะคะเกิดความ แน่น ทนมากขึ้นนะคะ ผ้าก็จะยึดติดกันนะคะได้แบบแน่นมากมากกว่าลักษณะการเนานะคะ มากกว่าการด้นตะลุยนะคะเพราะด้นถอยหลังนี้ก็คือฝีเข็มก็จะถี่มากอันนี้เป็นลักษณะด้านหน้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะคราวนี้เวลาเราเก็บได้นะคะเมื่อเราเสร็จสิ้นวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ เราก็จะเก็บได้บางคนก็ใช้วิธีการขมวดได้เลยนะคะแต่ว่า มีง่ายกว่านั้นนะคะเราก็จะสะกิดขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็ใช้ด้ายของลงไปประมาณ 2 หรือ 3 รอบนะคะที่ปลายเข็มจากนั้นเราก็รูดได้เลยค่ะ นะคะมันก็จะเกิดเป็นปมนะคะบริเวณนี้นะคะก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการในการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการด้นถอยหลัง ค่ะอันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ตรงมากนะคะเพราะคุณครูก็รีบเนาะนิดนึงนะคะแต่เวลานักเรียนฝึกทำนะคะนักเรียนอาจจะใช้ผ้าที่เป็นลักษณะ สีอ่อนก็ได้นะคะแล้วก็ใช้ปากกาหรือดินสอขีดเส้นเป็นแนวไว้นะคะแล้วก็ เย็บตามรอยนะคะแต่ว่าวันนี้คุณครูใช้ผ้าสีดำนะคะใช้ด้ายสีขาวเพื่อให้นักเรียนได้มองเห็นชัดเจนนะคะ ดูความแน่นนะคะ นี่นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วแถวที่1นะคะอาจจะทำ กว้างนิดนึงตะเข็บอาจจะใหญ่ ให้นักเรียนลองทำอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยทำให้ตะเข็บเล็กลงนะคะ อันนี้นะคะอันนี้ครูทำสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็น ครั้งแรกก็ทำใหญ่หน่อยนะคะครั้งที่2เราลองฝึกโดยวิธีทำให้ ฝีเข็มมันถี่ขึ้นนะคะก็รอยเย็บก็จะเล็กลงนะคะอันนี้ก็จะทำให้ผ้าที่เราเย็บเกิดความเหนียวแน่นยึดติดกันมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ด้านหน้านะคะพลิกมาด้านหลังก็เหมือนเดิมค่ะด้ายก็จะทบกันไปแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการด้นไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่นะคะแล้วก็ให้ส่งที่คุณครูประจำชั้นนะคะคนละ 1-2 ภาพนะคะสร้างเป็นอัลบั้มในห้องเรียนของตัวเองนะคะเพื่อส่งคุณครูนะคะเสร็จแล้วงานนี้นะคะ จะต่อยอดงานชิ้นต่อไปในชั่วโมงหน้าหรือคราวต่อไปนะคะคุณครูจะพานักเรียนทำกระเป๋าผ้า นี่แบบง่ายนะคะเพื่อเป็นการต่อยอดจากการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่เรานำไปใช้แล้วก็สามารถต่อยอดเป็นชิ้นงานได้จริงนะคะอันนี้น่ารักแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะเดี๋ยวจะสนุกแค่ไหนนะทำยากหรือเปล่าไม่รู้นะแต่คุณครูว่านักเรียนทำได้ทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ